เกมหมวดหมู่ของมือสอง ใครชนะรับไปเลย 100 บาท
เสื้อผ้าครับ หมวก ชุดว่ายน้ำกระเป๋า เครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ คอนโด คอนโดมือสองปล่อยเช่า iPad <laughs> กระเป๋าไปแล้วกระเป๋าไปแล้ว <laughs> ที่สามครับ
กระเป๋ามือสอง
ตุ๊กตามือสอง
รองเท้ามือสอง
แก้วญี่ปุ่น
กล้องดิจิตอลมือสอง
ไปยัง รองเท้ามือสอง
รองเท้ามือสองไปแล้วรองเท้ามือสอง
พูดไปแล้ว
พราวรุ้งค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เสื้อผ้า
รองเท้า
นาฬิกา
กางเกง
ชุดว่ายน้ำ
กระเป๋า
อะไรอีกดี ตู้เย็น
รองเท้า
รองเท้าไปแล้ว ข้าวค่ะ